สวัสดีครับ วันนี้มีคำถามมานะครับ ทำไม ชาวอโศก เป็นมะเร็งกันมาก โดยเฉพาะในกลุ่มนักบวช ทั้งที่ชาวอโศกมีชีวิต เป็นนักมังสวิรัติ ทานพืชผักก็ไร้สารพิษ และชีวิตก็อยู่กับการปฏิบัติธรรม ไม่ต้องไปแข่งแย่งแข่งขันกับโลกเขานะครับ แต่เพราะอะไรจึงเจ็บป่วยกันมากและเป็นมะเร็งกันมาก คือในการที่เราจะสุขภาพดีนี่ครับ อันดับหนึ่งเลยที่หมอให้คือเรื่องการนอนนะครับ เราใช้ชีวิตทำงานตอนกลางวันนี่โดยเฉลี่ยนี่8ชั่วโมง งั้นการพักผ่อนที่จะให้สุขภาพดีเราก็ต้องนอนอย่างน้อย8ชั่วโมงนะครับ แต่ในหมู่ชาวอโศกนี่นะครับ โดยเฉพาะนักบวช ท่านจะเริ่มเข้านอนเวลาประมาณ3ทุ่ม และจะเริ่มตื่นนี่ประมาณตี 3เพราะต้องลุกขึ้นมาเพื่อเตรียมพาญาติโยมนี่ทำวัดสวดมนต์ งั้นสิ่งเหล่านี้นี่ท่านจะนอนประมาณ8แค่6ชั่วโมง การนอนน้อย6ชั่วโมงที่สะสมมาเรื่อยๆนี่ มันทำให้ภูมิต้านทานนี่ลดไปเรื่อยๆครับ และภูมิต้านทานเรานี่แหละเป็นตัวควบคุมเซลล์มะเร็ง นะครับ งั้นภูมิต้านทานลดน้อยมากเท่าไหร่ เซลล์มะเร็งก็สามารถเจริญเติบโตได้มากเท่านั้น งั้นจึงไม่เป็น เรื่องแปลกเลยทำไมนะครับ ชาวอโศกจึงเป็นมะเร็งกันได้ ทั้งที่อาหารก็ดีนะครับ ชีวิตก็ไม่เคร่งเครียดนะครับ ทานก็ทานมังสวิรัตินะ นี่คือเหตุผลว่าด้วยความที่ชาวอโศก มุ่งมั่นนะครับกับการปฏิบัติธรรมแล้วก็ ขยันมาก จึงพักผ่อนกันน้อย และมีอีกเรื่องหนึ่งที่หมอคิดว่าควรจะพูดไว้ก็คือ การที่เรา ออกกฎระเบียบให้เด็กนี่ ตื่นตี 4นะครับ ซึ่งทั้งที่จริงเด็กควรจะมีเวลาพักผ่อนได้เต็มที่อย่างน้อย9ชั่วโมงนะครับ โดยเฉพาะเด็กประถม มันเป็นเรื่องที่ทำร้ายสุขภาพเขามาก เดี๋ยววันหลังหมอจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน วันนี้สวัสดีครับ